สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็หลังจากหยุดยาวสงกรานต์กันไปนะครับ เรากลับมาเริ่มต้นนะในเรื่องของการทำงานสู่สัปดาห์ใหม่นะครับ แล้วก็มองในเรื่องของตัวการกลับสู่ลู่สู่ทางสำหรับตลาดหุ้นไทยในรอบนี้ก็คือการกลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่เรียกว่ามีการฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมยังคงมองในเรื่องของตัวตลาดหุ้นไทยนะฮะว่าการปรับฐานย่อยในระหว่างทางที่เกิดขึ้นจากนี้ไปจะไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่คล้ายกันกับเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ตอนเดือนมีนานะครับ อย่างในตอนนั้นก็จะมีเหตุทั้งแบงก์ล้มแบงก์รันนะครับ งบการเงินในไตรมาสที่ 4 ที่ผิดคาดนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ผมมองว่าในเรื่องของตัวปัจจัยหรือว่าบริบทเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับเงินปัจจัยแวดล้อมในเรื่องของตัวปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยคงจะไม่ได้มีน้ำหนักนะครับที่จะกดดันให้ตัวของ SET Index เนี่ยปรับฐานรุนแรงเหมือนกับในรอบที่ผ่านมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของตัวประเด็นหรือว่าปัจจัยที่คนอาจจะต้องตามกันก็คงจะเป็นภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนะครับทั่วโลกนะที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการชะลอตัวมากกว่าที่คาดนะครับแล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของตัวทิศทางการปรับดอกเบี้ยนะไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า ตัวกนง.ในบ้านเราเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมมองว่าอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่ขึ้นได้เยอะนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่กำลังจะเข้าสู่ในเรื่องของปลายทางขาขึ้นนะซึ่งในตัวของธีมการลงทุนในรอบนี้เนี่ยนะครับผมยังคงเน้นย้ำกับในเรื่องของตัวสถานการณ์ณปัจจุบันนะที่มองว่าดอกเบี้ยเองถ้าขึ้นได้ไม่เยอะนะครับหรือว่าปลายทางขาขึ้นแล้วเนี่ยหุ้นที่น่าจะเล่นตรงข้ามกับดอกเบี้ยน่าจะกลับมาขึ้นได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนะไม่ว่าจะเป็นอย่างพวก leasing เช่าซื้อนะครับโรงไฟฟ้าหุ้นที่มีการแบกหนี้เอาไว้เยอะๆนะรวมไปถึงหุ้นวัฏจักรอย่างในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวธีมการลงทุนนะผมยังคงเน้นย้ำแล้วก็มีการเพิ่มหุ้นในลักษณะที่มันเชื่อมโยงกับในตัวดอกเบี้ยที่เล่นตรงกันข้ามเนี่ยนะครับเข้าพอร์ตไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวสวัสด์นะหรือว่าตัวของ TTB เองก็ดีนะก็เป็นการส่งสัญญาณกับในเรื่องของตัวธีมการลงทุนในรอบนี้นะครับที่ทางกลยุทธ์ก็มีการปรับในเรื่องของตัวสถานะเอาไว้ก่อนหน้าเพื่อรองรับกับไอตัวของปัจจัยมหภาคที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วนะทีนี้ในส่วนของตัวหุ้นแนะนำนะประจำสัปดาห์มีอะไรกันบ้างนะครับก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น CPALL CPN กันกุลก็ถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนะครับในสัปดาห์นี้ทางทีมวิจัยก็จะเลือกขึ้นมา 3 ตัวเช่นเคยนะก็จะมี AOT BJC นะครับ Bolly Yuker แล้วก็ในส่วนของตัวบัตรเครดิตกรุงไทยหรือว่า KTC นะครับโอเคในสัปดาห์นี้นะฮะก็จะฝากเนื้อหาไว้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปก็พบกันใหม่นะเราคงจะเข้าสู่โหมดในเรื่องของการเริ่มทำ preview กำไรในไตรมาสที่ 1 กันละนะครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามดูในส่วนของตัวทางฝ่ายวิจัยที่จะมีการสรุปในเรื่องของตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ออกมาให้นะครับสัปดาห์นี้ก็ฝากเนื้อหาไว้เท่านี้สวัสดีครับ